สวัสดีครับสวัสดีครับตาสวัสดีครับวันนี้ตาเอ่อตา
ต่อมาก็แวะมาเด้อ
ครับ <laughs> เดี๋ยวตาชื่ออะไรเนาะ
เออเออเออ ชื่อไทยก็จะไทยผัวไทยเมียไทยน่ะ
ตาน่ะชื่ออะไร
ชื่อไทยดิไทยคือกันไทยคือกันก็จะไทยอีทอนน่ะ
ชื่อไทยเมียชื่ออะไร <laughs> ไทย ตอนนี้เราอยู่บ้านไหนเนาะตา
ก็หงส์เลย
บ้านโคหงเอ่อตรงนี้เราอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนี้
ในทางเข้าทางไหนนี่ในทางไปไหน
ลานพรมนวลพรม
บ้านนนพรมเนาะอันนี้ถนนนี่นะครับอันนี้ถนนเอ่อ อันนี้บ้านอะไรโคหงอดีตไปทางดอน บันทวาอันนี้เส้นเขานนพรมเนาะเข้ามาประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเนาะก็มาสองโลนี่จากจากจากนี้มาถึงเนี่ย
เสาไฟ
สองร้อยเมตรเอาไม่เป็นไรดอก
แปดสิบเมตร
อ่ามาเจอตา ตาชื่ออะไรรถมารถมา
ไทยไทยไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ชื่ออะไรครับ
จิตไทยไทย
ชื่อชื่อไทยเมียก็ไทยผัวก็ไทย
ไทย เออผัวไทยเมียไทย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าโอ้ยังรออยู่เนาะ
หกสิบเก้า
ยังแกะติ๊บเต้ปีบดังไหม
<laughs> ยังหนังอยู่เลย
เฮ้ย วันนี้มาคุยเล่นกัน
เอ
เออญาติพี่น้องครับจะไงมามาเจอได้บังเอิญ
อ คือว่าเนาะเออมันจำไม่ได้แต่มันก็ขับ
ผมจำไม่ได้เอามาคุยกันเลยเอาเจออ้าววันนี้ตาตอนนี้มีที่ปลูกอะไรดึงอ้าวเราเดินเข้ามาครับ
คา ก็ปลูกต้นเทศนี่เด้ไปเดินไปบ่อไปนั่นบ่อมีบ้านอยู่ในบ่อไปดู
อ่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่อะไรดึงเดี๋ยวดูดูก่อน
อ้าว
อันนี้
มะพร้าวมี
มะพร้าว
มะพร้าว
ที่ฝนตกมาในที่เดือนสิงหาตุลาอันนี้วันที่อะไรวันที่เจ็ดเนาะเจ็ดกุมภาหกสี่อันนี้
หกหกหรือว่า
เราน้ำท่วมเออเลยฝนตกไหมที่เขาน้ำกัน ท่วมบ้านท่วมเมืองท่วมไหมแถวนี้
ไม่ท่วมหรอก
ฮะ
ไม่ท่วมเลย
ทำไมล่ะ
ท่วมปีเดียวแต่ปีนั่นแหละปี
ห้าสี่ห้าสามอันนี้
ที่ท่วมโนนสูงอ่ะ
นี่เอาไม่ไม่ไม่มันไม่เออดึงนี่
อันเดียว ไม่เออแล้ว
ถามจริง
ปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้มันเขาไง กันไปหมดเลย
เอาเรามันจะมีหน้าไม่ใช่นี่จะแห้งหมดเลย
สูบ มันก็น้ำฝนนั่นแหละแล้วเวลานั้นเราก็สูบใส่น้ำน้ำมามาก
แล้วอันนี้แห้งหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้มันแห้งเลยเนี่ย
อืม
อืม
เอาปลูกมะขาม
แล้วมัน
มีที่เท่าไหร่จังในที่เท่าไหร่
มี สิบเอ็ดไร่หนึ่งงาน
สิบเอ็ดไร่เนี่ยที่ยาวไปนู่นเนี่ย
ก็นั่นเลย
ออกมาก็ขอจักไร่สองไร่เด้อให้ลูกหลาน
<laughs> คุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอ่ออันนี้มะพร้าวน้ำอะไรน้ำหอมเนี่ย
ข้าวธรรมดานี่แหละตลาดนัดซื้อมาปลูก
ฮะ
มะพร้าวธรรมดาน้ำ
เอ่อเรามะพร้าวใหญ่เนี่ยมะพร้าวน้ำ
มะพร้าวน้อยมะพร้าว
เราขายได้ขายได้ไหม
น้ำหอม ปีนี้มันสองปีที่ไม่ได้ขายมันแรงไง
อ๋อ
นี่เพิ่งจะตกจันทร์
แต่ปีนี้น้ำดีเนาะน่าจะเริ่มตกจันทร์น่าจะได้
ปีนี้น้ำดีใช่กำลังตกจันทร์
อ่ะอันนี้มะขามเทศเราปลูกจากต้นครับสิบเอ็ดไร่นี่ แม่เดี๋ยวไปดูกัน สิบเอ็ดไร่นี่ประมาณประมาณ
สิบเอ็ดไร่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบต้น
ร้อยแปดสิบ
เฮ้ย
ร้อยแปด
ใช่นี้
สองร้อยแปดสิบ ใช่สองร้อยแปดสิบไม่พอ
สิบเอ็ดไร่เราปลูกพื้นทุกทุกอย่างไหม หรือจะเฉพาะมีนาดามีต้นมะขาม
ไม่มีนาปลูกหมดเลย
เนี่ยแต่ก็ปลูกห่างๆแบบนี้นะ
แต่ว่า ทำบ่อทำบ่อไว้สองไร่ข้างหลัง
อ่ะเราไปดูนะครับอ๋อมีบ่อแล้วอ่ะมาดูนี่นี่นี่ตาต้นมะขามเทศตอนนี้เราก็ ตามมานี่ได้เราได้เก็บดึงยัง
ในบ้านเนี่ยเก็บในบ้านเนี่ย
อันนี้ก็ทยอยออกเนาะ
ใช่
ทยอยออกอันนี้ก็
นี่คนนี้ก็เก็บได้แหละ
พวกนี้ก็เก็บได้เราเวลาเก็บเราเราเก็บยังไงแต่
ไม่ใช่ตะขอ
ไม่ไม่หมายความว่าความความแก่น่ะเราจะเก็บขนาดไหนเราลองดูลองดู
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปมาดูอย่างเดี๋ยว
นี่อันนี้อีกแบบข้างล่างเก็บได้ไหม
ยัง
แบบนี้แบบนี้
เออนั่นได้ไปมันได้
เดี๋ยว
มันก็ได้ได้
ลองหันหันหน้าเข้ากล้องเลยนะไอไอแบบนี้เอ่อ
นี่ได้
กินได้นะ
ได้กินได้
เราอยู่ในสักวันมันจะเน่าจะเสียหรือผมไม่ได้กินเป็นอาทิตย์ไหม
มันก็ ไม่ถึงอาทิตย์หรอก
สามวันก็เหี่ยวอะไรก็มันมันแห้งเนาะต้องรีบกิน
มันแห้งแต่ว่ามันไม่ปลูกง่ายไม่เป็นไร
มันมันอะไรนะ
อันนี้เริ่มเก็บไปแดงๆ
ไม่ปลูกมากไม่เป็นไร
อืม
อ่ะโอเคครับ
อืมก็
แต่นี่ ตลาดเดี๋ยวได้มาดูมาดูดูดูความอร่อย ชิมดูว่าหวานไหม
เอาเลยกินเลย
นี่ครับมาดู ลุงอ่าตาขัดเกตถึงไหมขัดเกตเป็นถึงเกตเอ่อ
อันนี้รวมเลยยายขายรวมเลย
ยายขายรวม
มันรวม
ยายไทยขายรวมเนี่ย
เราขายเองรวมสั่งรวม
อืม
เข้าขัดไปนะมันจงแปดสิบ
อืม อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้พันธุ์อะไรครับตา
ถ้าเกษตร
พันธุ์เกษตรก็คือพันธุ์
มาจากไอ้นั่นแหละมาจาก
ทางนนไทยเนี่ย เขาก็บอกเผ็ดนนไทยเผ็ดผมมาสอนก็เหมือนกันนะครับอันเดียวกันนะครับแล้วก็
มาจากไอ้ จะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนช่วงนี้ไม่ออกเนาะอ๋อทยอยเกาะเก็บนี่ครับ แบบนี้ก็เก็บแบบนี้เนาะอันนี้ก็เก็บนะครับผมจะเก็บให้ดูนะครับ
เก็บได้แล้ว
<laughs> เก็บแล้วกินได้ <laughs> ผมซื้อได้เด้อตาโลขายไงตา โลไง
ยายจะขายหกสิบห้าสิบ
หกสิบห้าสิบ
เอาถุงมาใส่น่ะ
มันเป็นไรพอกระสอบมานี่กระสอบกระสอบยังใหญ่
นี่นี่มันแรงมันในนั่นนะ มันหนาวนาน
มันหนาวนานนะโอ้ยผมขออนุญาตด้วยครับ นี่ นะครับ นี่ มาขโมยคนเฒ่ากิน นะครับ
ไปได้มากก็แวะมาตรงนี้
ครับ ผมไม่รู้ มีคนรวยอยู่แถวเนี่ยถ้ารวยรวยมาบ่อยๆละ
หน่อยก็มา
ใครตาหน่อยไหนตาหน่อยตายแล้ว
หน่อยอย่างนี้แหละ
สังสังตาหน่อยตายแล้วตาบัวตายแล้ว
หน่อยน่ะแถวน่ะ
ตาหน่อย
โอ้
ใครหน่อยโอ้ยหน่อยนางใหญ่นี่ไอ้เป็ดนี่
แม่ น่ะน้อยเด็กน่ะน้อย
เนี่ย
แม่มันนู่นนี่แหละ
แม่มนูนอ๋ออาอาแต๋วเนี่ย อ๋อ
ก็เรียกน้อย
มีหลายชื่อเนาะ ครับท่านนี้ก็เดินมาเดินดูสวนครับกำลังเนี่ยไปขายเริ่มเก็บขายได้จักวันแล้วครับเนี่ย
ได้ ยังไม่ถึงเดือนแล้ว
เอาทยอยเก็บมาเรื่อยๆสิบกว่าวันเลยเนาะ
ก็ประมาณนั้น
นี่ครับบ้านเศรษฐีครับมาดูบ้านเศรษฐี โอ้ถ่ายรูปให้ได้ถ่ายรูปให้ได้ ตาตายืนตรงนี้ครับแม่แม่ยืน ให้เห็นต้นไม้ได้เห็นนี่ได้ นี่ให้ให้เห็นเยืนตรงนี้ก็ดีตรงนี้ อ่า นี่ บ้านนี่ ซื้อซื้อมานานยังทำยังมัน ถ่ายรูปเด้อ
ทำได้หลายปีแล้ว
อ่าไม่เป็นไรครับ
ยัง
เอ่อ
ยังไม่เสร็จเลย
ถ่ายเรื่อยๆอยากถ่ายก็ถ่ายไม่เสร็จ
เจ้าของไม่อยู่ของมาไม่ได้ ของอยู่สหรัฐ
ลูกสาวเนี่ย
ลูกสาวคนน้อย
ลูกสาว ได้
ได้ผัวฝรั่ง
ได้ผัวฝรั่ง
สหรัฐ
มีลูกมีเต้าไหม
มีสองคน
เนี่ยนี่เขามาซื้อที่มดมดอะไร
มันต้นนี้ซื้อถูกตอนนั้นมันสี่หมื่นห้า
นั่งนั่งนั่งตานั่งลง นั่งลงนั่งลงผมอยากนั่งไง
สี่สี่หมื่นห้า
ให้ให้ดับแสงแดดนะ
ปวดเอวนะ
ผมพาคุณเฒ่ามานั่งครับ เออเดี๋ยวผมถามเรื่อง ตาตาไปไอไปไปขายกันไหนไอ้เนี่ย
ขายตลาดโฮม โฮมการ์เด้น
โฮมคืออะไร โฮมกระเด็นอยู่ตรงไหน
หลังหลังโรงงานเจ้าหอนะ
หลังงานเจ้าหอเนี่ย อ๋อ
ทางบ้านละกายน่ะ
หลังโรงงานเจ้าหอ ไม่ไม่เป็นไร
แดดเนี่ย
ตาตามาเนี่ย
ไม่รวมไปแล้วทั้งบ้านไปแล้วนี่
เออ เออผมอยากได้รับแดด
นะ
บ้านบ้านสวยผมไม่กล้าขึ้น
นี่อยู่ดอกมีตาเดี๋ยวมานอนดึงมานอนดึง
เอาไม่กลัวขโมยเลย
ไม่มีแล้วขโมยบ้านเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งส่งตลาดวันหนึ่งเก็บได้ประมาณจักโล
บ้านได้ร้อยร้อยแปดสิบบ้าน
ประมาณประมาณ ร้อยแปดสิบโล เนี่ย
ปกติมันสามร้อยสี่ร้อยน่ะ
ทำจริง
พี่ขายได้ปีละวันละสี่ร้อยกว่า
มันได้สี่ร้อยกิโลเนี่ย อันนี้มาปลูกไว้จากปี
อันนี้หลายปีแล้วนี่เจ็ดแปดปีแล้ว
เจ็ดแปดปี ผมไม่รู้ไม่ค่อยเข้ามาเนี่ยเคยมาดูปลาร้าทีเดียวตั้งเป็นสิบปีละสิบเกือบสิบห้าปี
อืม ซื้อก็สี่หมื่นห้าแล้วเนี่ยมันตกได้ หลายก็ลองหกแสนแล้วเดี๋ยวนี้
ไร่นึงน่ะ ไร่ละหกแสน
สงครามมันเขาขายหกสิบห้า
หกแสนห้าโอ้พี่น้องเลยแต่ก่อนอะไรสี่หมื่น
เนี่ยซื้อก็สี่หมื่นห้า
ไร่ละสิบเอ็ดไร่ก็อะไรสี่ล้าน
ไร่ละ อันนี้ก็
สี่อะไร
ซื้อแต่ว่าซื้อไม่ทันเขาได้ปืนใหญ่
อืม
ราคาเท่ากัน ที่ขายก่อนก็ลองแสนกว่า
คาดปีที่แล้วเหรอ ปีที่แล้วได้
ปีที่แล้วได้ห้าตัน
ห้าตันก็ห้าพันกิโล
ห้าตันมันได้ ไปขายได้ขายได้หกสิบก็ได้สามสี่แสนสามแสนกว่า
ปีที่แล้วสามสี่แสน ประมาณร้อยสองร้อยกว่าต้นเนาะ เนี่ย ต้น
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเกือบสามร้อยต้นมันต้นแบบ
ตั้งคุณตาสองสวนโน้นต้องติดถนนก็แม่นน่ะ
อืม
ซื้อที่เขาไว้ตรงนั้น
อืมครับ
ก็ต้องขังปั๊มบ้านหลังเขียวนั่น ของไอ้คนใหญ่ซื้อเขา
เนี่ย
ซื้อเขา
ที่
สองสองไร่น่ะล้านล้านสาม
คาด คาดว่าปีนี้ได้จะได้อะไรไป
มันไม่ได้หลายดอกปีนี้มันตลาดมันเงียบ
ตลาดมันเงียบไหมครับ
ไม่มีไม่มีคนเลย
มาหมายเขาว่าไง
มันโรคโควิดไงต่างคนต่างกลัวรีบเขารีบออก
อ๋อ อืม
เลยพม่าก็หายหมดเลยพม่าเขมรก็ไม่มาแต่ก่อนเขาวิ่งอลันอลัน เขมรเข้ามาได้แล้วนี่มันมาไม่ได้เลยโรงเกลือน่ะ
อืม
อืมเขาวิ่งกัน ที่นี่เขาไปขายยัดอยู่นั่นเลย
อยากจะแถวไหน
อยู่นี่แถวโฮมแถวเจ้าหอในเมือง
เราเห็นบางคนมาเห็นไปแข่งกันขายไหม
มีนนไทยมา
คนไทยมาออกมาชนกัน
อืมเขามาขายเจ็ดสิบ แปดสิบ
ขายคลิปแบบคลิป
ห้าสิบ อืม
ไม่แล้วแต่
อันแล้วแต่
แต่ดีมีแล้วแต่อะไร
แล้วแต่
ใหญ่ไม่ใหญ่เต้งไม่เต้ง
ถ้าเขารับไป เขาก็ขายถูกกว่าเราไม่ได้ของเราเราขายเท่าไรก็ได้
อืม
นั่น แต่ก็ต้องขายตามเขา
อืม
เขาขายเท่าไรก็ต้องขายเท่านั้น
สวนหกเจ็ดปีแล้วโอ้
เจ็ดปีแปดปีแล้ว
ตามว่าเราลงทุนเองลงทุนหลายไหมแต่แต่ละแต่ละปี
มันก็มีปุ๋ยมียาเนี่ยปุ๋ย
ยาฆ่าแมลง
อันนี้ ตอนตอนนี้
ขาตอนที่มันมากินยอด
ตอนนี้ไม่ฉีดนักละฉีด
ตอนนี้ไม่ฉีดแล้วครับได้ให้ปลอดภัยนะครับ
เพราะมันฉีด ฉีดตอนน้อยมันมันทอง
ปุ๋ยปุ๋ยเลยปุ๋ยยังใส่ยังไงปุ๋ย
ปุ๋ยก็ใส่ต้นละสองโลสามโลนี่แหละปุ๋ย
เอ๊ะใส่ปี
ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสูตรสูตร
ซื้อใส่ที่เดียวนะ
สูตรเสมอ
ใส่ที่เดียวนะ
สองทีสามทีนั่นแหละใส่
ช่วงฝนหรือช่วงไหน
ช่วง นี่แหละช่วงเราจะเอามานี่แหละลวงช่วงออกดอกนี่
อืม
เล่งใบเล่งดอก
เดี๋ยวแล้วน้ำเราให้ยังไง
น้ำก็ให้ปกติอาทิตย์หนึ่งทีนึง
อ๋อ
มันน้ำมาก็มันก็ไม่ดีมันแตกมันที่แตกเลยแต่มันอิ่มน้ำ
แล้ว อ๋อ น้ำน้ำก็ตามบ่อเองเนี่ย
น้ำบ่อนี่เด้
บ่อนี่เนี่ย
เด้บ่อนี่ก็โน่นบ่อนี่สองบ่อ
อ๋อมีบ่อนึงโอเค อ๋อมี
พอพอได้อยู่ดอกนะบ่อ
เป็นเศรษฐีเลยเหรอ
โอ้ก็ตามมันเด้หากินไปคือกันนั่นเด้อยู่สองเผ่าก็หลานคนหนึ่งหลานอยู่ที่ที่นี่นั่น
เนี่ย
ที่ ไอ้นภาสก้านบัวนะลูกหมี
<laughs> เนี่ย
นั่นหลานเขา
จะบอกเดี๋ยว
เขาเขายังมองมัน
<laughs>
เขาออกเขาก็ไปเรื่องแต่ข้าบ่อยู่นะยังอยู่มหก ปีนี้ก็จบแล้วก็ไปอยู่ในเมืองเนี่ย
เนี่ยโอเคครับ
ไอ้คนใหญ่นี่จบปีกายนี่ ได้ไปสอบธกสได้โน่นเศรษฐกิจ
แล้วจาก มาดูสวนบ่อยไหม มันส่วนมากก็มาคุกคีอยู่กันนี่เช้าเย็นเช้าเย็นไหน
ก็มาทุกวันเลยค่ำเช้าค่ำเช้า
รำเช้า
ก็เท่ากับบ้านเนาะนี่ก็อยู่นี่
บ้านบ้านเราไฟต่อมายังต่อแล้วเนาะ
ก็เท่า โตมาแล้วเดินมาแล้วขยายเขตมาแต่บ้านนั่น
อืม แค่นี้
ขยายต่อตำรวจอิฐนี่ตัวบ้านตำรวจ
ไหน
ตำรวจอิฐนี่
อ๋อข้างหน้าเนี่ย
นั่นแหละหลัง
สวยๆมีแต่แถวสวยๆกันเนี่ย
ก็อยู่โนนสูงนี่แหละ
ว้าว แถวนี้มีขโมยขโมยไหม
ไม่มีดอก
ไม่มีน้องอืม
ไม่มีดอกมันเมื่อเมื่อสมัยแหละ
เผื่อ เมื่อสมัยขโมย <laughs> เมียก็บอกขอกันเฉยๆเนาะ
<laughs> ใช่
แล้ว เอ่อ ชีวิตร่างกายเป็นไงบ้างร่างกายสุขภาพแข็งแรงไหม
อืมยังแข็งแรงอยู่ดอก
นี่
แข็งแรงดี
แข็งแรงใช้ได้
แต่ก็ตรวจทุกปีสุขภาพ
อืม
ตรวจน่องเทศ เขาคมเลย
ครับวันนี้ก็ มาคุยสัพเพเหระนะครับกับตาไทยบ้านโคหงชื่อจริงชื่ออะไรแกชื่อจริงแก
ที่ไทยจริงๆเลย
ชื่อตามสกุลเลย
ศรียงพะเนา
ศรียงพะเนา ไทยเขียนไงทออา
ประเทศไทยเอง
ประเทศไทย <laughs> ชื่อจริงชื่ออุทัย
ถ้าจะไทยนะอุทัย ยายชื่ออุทัยฉันชื่อไทย
อืมเมียชื่ออุทัยผัวชื่อไทยเขียนคนละตัว
ไทยคนละตัว
ศรียงพะเนาโอ้นามกุลเพาะเนาะ
ศรียงพะเนา
เพราะนั้นก็วันนี้ก็มารู้จักตาไทย ปลูกสวนมะขามเทศสิบเอ็ดไร่ ลูกหลานซื้อไว้ให้ หรือซื้อเองเป็นเจ้าของ
อีกคนนี่แหละซื้อคนน้อย
อ๋อลูกสาวซื้อไว้ให้
แฟนแฟนก็ซื้อ
แล้วก็มาสั่งที่ทางทาง แล้วก็ แต่สุขภาพยังดีแข็งแรง
ยังแข็งแรงอยู่แล้ว
เนาะ
ยังได้อีกหลายปี
ได้อีกหลายปี
<laughs>
มี บอกเกี่ยวกันดูแลเรื่องเอ่อมะขามเทศฝากเพื่อนๆคนสูงหน่อยมีอะไรต้องเป็นข้อระวังต้องใสหรือว่าต้องตลงตลาดเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยลองลองบอกพี่น้องเองดู
อ๋อ มันก็
อะไรก็ได้
ตลาดมันก็ต้องไปตามเขาเดี๋ยวเขาขายไงเขาขายงั้น
อืม
อืมเขาขายถูกก็ถูกเขาแพงอะไรก็แพง
อืม ช่วงนี้มันออกเยอะเนาะหลายหลายหลายสวน
ช่วงนี้ออกเยอะ ใช่
เนาะ ครับ
ทุกปีก็มารับแต่อุดรขอนแก่นก็มารับได้ปีนี้มันไม่มาเลย
เนี่ย เพราะว่า
อืมอลันเขาก็วิ่งเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่วิ่งมันวิ่งก็ขายไม่ได้
อืม
เขมรมันไม่ออกมาบ้านเราเขาปิด
อ๋อเขาก็ไม่ให้เขาแล้วก็ของก็ส่งไปไม่ได้
ก็ส่งไม่ได้ดิ
อ๋อเพราะนั่นก็เป็น เชื่อป่ะสินค้ามันตันไปออก
มันตันหมดทุกอย่างอ่ะตันถึงอืมกระทบ
ออกนอกก็ไม่ได้
กระทบกระเทือนถึงกันหมดเลย
อืมครับ
ทุกปีว่าพวกอลันเขาวิ่งคนละ ตันสองตันก็ไปแป๊บเดียวเนี่ย
อืม
ไปส่งอลันส่งประเทศ
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ส่งเขมร ลาวเขาก็ไปได้เดี๋ยวนี้มาไม่ได้เลย
อืม
อืมเนี่ย
เอา
กระทบกระเทือนหมดเลย
เพราะนั่นก็ ก็ต้องหาตลาดวิ่งในประเทศไทยเองเนาะ
ก็วิ่งบ้านเองเดี๋ยวก็ถือไปกินคนละห้าโลหกโล
ครับ
ถือไปขายต่อ
อืม
ไปมากก็เหลือ
ฝากญาติพี่น้อง
ใช่
ผมเห็นสวนหนึ่งเขาไปขายเขาใส่เคอรี่อะไปขายทางภาคใต้ดึง
อ๋อนี่ก็ส่งคือกันเชียงใหม่ก็ส่ง
ฮะ
เชียงใหม่ก็ส่ง
ตาขายส่งอะไรเนี่ย
บ้านก็ส่ง ภูเก็ตก็ส่งไปบ้านส่งไปสองที่แล้วส่งภูเก็ต
เนี่ย ตอนนี้ส่งเราเราคิดโลเท่าไหร่
พี่น้องกันนี่แหละลูกหลานนี่แหละส่งโลห้าสิบหกสิบนี่แหละอืม
อ๋อส่งไปให้กินเนี่ย เราหาซิมซิมเรามันก็โอ้ยมันเสียค่าอะไรนะค่าระวางไอ้ค่า
แต่ว่ามันไม่แพงหรอกนะทั้งหลานไปส่งให้
เนี่ย อืม
ส่งทั่วไปเลยแหละเข้ามา
เขารู้นี่หรือว่ายังไง
ไอ้หลานมาลงโพสต์ลงอะไรไปเขาก็เห็นแต่พี่น้องเองนะอยู่นั่นน่ะลูกหลานภูเก็ต
อ๋อเขาเคยเห็น อืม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 
ทำงานทำการอยู่นะ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับสวน
โอ้มีไหมฮะเดี๋ยวดูกันเด้อ
เผื่อเขาจะมาถามแต่แต่นี่เก็บได้อีกเป็นเดือนนี่เนี่ย เนาะ มันทยอยออกทยอยออกเก็บอีกเก็บได้หลายครับ
ได้เนี่ย เดือนเดือนกว่า
อีกเป็นเดือนเดือนก็กว่าเกือบสองเดือนทยอยมาซื้อมาหาเดือน อย่างงามนะครับเนี่ย สวยงามงามงามยอมรับเลยนะครับต้นใหญ่อังลัง เราจะตัดแต่งตอนไหนตา
นู่นเดือนนั่นเดือนสิงหา
ตัดแต่งให้มันแบบมันกระจากระจาเนี่ย
ตัดออกเลยนะเราไม่เอาแล้วตัดออกให้มันอยู่
เอ๊ะเราใบก็ตัดบ้างหรือไงให้มันแตกใหม่
ตัดกิ่งตัดออกบนออกหมดเลยให้มันอยู่ต่ำ
แล้วไอ้ข้างล่างๆย่อยๆเนี่ยตัดไหม
ข้างล่างเอาไว้เลยมันจะดกเลยข้างล่าง
อืม
ตัดยอดออก
เดือนสิงหาตัดเลยครับตัดแต่งให้มันแบบรับแสงเนาะให้มันกระจายกระจาย อันนี้ไม่ใช่ไม่ให้หวยนะมาขอเบอร์โทรศัพท์ลืม
เบอร์หาเบอร์ก็จดไว้
อืม เบอร์แล้วโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าไอ้เนี่ย
หนึ่งสอง
อ๋อจำเบอร์ไม่ได้ลูกหลานไม่ให้นะครับวันนั้นก็ มา เยี่ยมให้ไอ้ลูกให้หลานเด้อไปดูเด้อไปดูรายการนี้เด้อ
อ๋อ
นานาสาระอำเภอโนนสูงแล้วหลานจะแชร์ไปให้ใครต่างประเทศก็เห็น
นี่
ครับ เห็นหมดทั่วโลก
นี่
ครับเดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้ดา
ใช่
แปดเจ็ด หกสี่ห้าห้าสองเจ็ดหกอีกทีนะครับ ศูนย์แปดเจ็ดหกสี่ห้าห้าสองเจ็ดหกครับตาไทยบ้านโคหงยายไทยบ้านโคหงแต่ผัวจริงเมียสีไทยวัด
ผัวไทยเมียไทย
นะครับ โอเคครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณตามากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ